เฮ้ยหลอดไฟและคนอื่นๆ วันนี้พวกเราจะได้ไปเที่ยวทะเลกัน ดีใจไหม ฉันก็ดีใจนะ โอ้ก็ดีใจอยู่ไม่ได้เที่ยวมานานแล้วก็เราไม่ได้ออก ออก ช่องนี้มานานด้วยเอ้ยเราฉันจะไปทะเลสุดๆแล้วเย้ โอเค ขึ้นรถกันเลยพวกเรา โอเค เอาล่ะ พวกเราไปกันเลย พวกเรานั่งรถนั่งรถสบายๆ โอเค เอาละครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทะเลของเรานะครับผมว่าแต่ทำไม ไอ้คนนั่นน่ะ ทำไมเขาถึงใส่ชุดทหารนะครับ อ๋อเขาชื่อหลอดไฟครับ สาเหตุที่เขาใส่ชุดโอ้ย ผมล้มครับ ขอโทษครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยทำไมมันรู้สึกไม่มีแรงเลยนะเนี่ย โอ้ย เออ เอ้ยโอ้ย ทรงตัวไม่ค่อยจะอยู่เลย ก็สาเหตุที่เขาใส่ชุดทหาร เพราะว่าเขาชอบแต่งตัวเป็นทหารครับ แล้วก็เขาเคยเป็นทหารด้วย โอเค งั้นฉันไปละ เย่พวกเราได้เล่นน้ำแล้วอย่า เอาล่ะ ได้เล่นน้ำกันสักทีนะเนี่ย เออฉันขอดูหน่อยสิว่าทำไมมันเป็นอะไรอ้า อ้าจมน้ำอ้าอ้า อ้าอ้าอ้าโอ้ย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 เกือบจมน้ำแล้ว โอ้ย นอนหงายเล่นดีกว่า อ่า สบาย อ้าอย่าไปอย่าอย่า อ้า อย่าไปไปไป ได้ ได้อาหารมาแล้วเย้ เฮ้ย นั่นมันอะไรน่ะ รีบเข้าไปช่วยแล้วพวกเราย่า เอ้ย ต้องเข้าไปช่วยแล้วย่า อ้า อ้าอ้าอ้าต้องรีบแล้วไอ้ก็เหลือใครก็ไม่รู้ขึ้นมากันแล้วอ้า อ้าอ้าเอ้ยเอ้ยขึ้นเรืออ้าอ้าเอ้ยอ้า อ้าอ้าโอ้ย โอ้ยเมื่อกี้มันตัวอะไรวะเนี่ย น่าจะฉลามนะเนี่ย โอ้ย นี่เรือใครวะเนี่ย เอ้ย โอ้โห เกือบแล้วเรา โอ้ย เกือบได้เป็นอาหารฉลามแล้ว อ้า เอ้ยนี่เวลาอะไรแล้วเนี่ย โอ้โห บ่ายสามครึ่ง โอ้เพื่อนเราไปไหนหมดเนี่ย ตั้งแต่ตอนเช้าแล้วนะเนี่ย แม่งเอ้ย ทำไมอะ หิวข้าวแล้ว โอ้ย โอ้ย ปลาฉลาม อ่า ปลาฉลาม ช่วยกูด้วย เรือใครก็ไม่รู้ขึ้นมาก่อนเลยแล้วกันเออโอ้ย โอ้ย โอ้ย เฮ้ย นั่นมันเพื่อนฉันนี่นะ นั่นมันเพื่อนฉันนี่นะ เออขึ้นเรือมาก่อนเลยแล้วกัน อ้าวเพื่อน นี่นายนี่นะโอ้ นาย มาทำอะไรที่นี่เนี่ย เออฉันว่าจะนอนพักสักหน่อยเนี่ย ฉันหิวข้าวมากเลยอ่ะ เออ เออเพื่อนเราอยู่ไหนเนี่ยไอเดี๋ยวเอ้ยนั่นมันแพ้ใครเฮ้ยนั่นมันเพื่อนเรานี่นะ อ่า ฟิ อ่าที่นี่มันที่ไหนวะเนี่ย เพื่อนเพื่อนเพื่อนขึ้นมาบนรถถังเลย เราจะได้ไปด้วยกันเลยไม่ต้องแล้วเอาล่ะ เอ้ยเสียงอะไรวะเนี่ย อ้ายต้องลุกอีกแล้วอ่ะอ้ายลุกก็ได้ว่า เอ้ยลุกก่อนแล้วกันอ่า เฮ้ยนั่นมัน เพื่อนเรานี่นะเพื่อนเรา โอเคพวกเราไปกันเลย เอาละรถถังสะเทือนน้ำสะเทือนบกของเราเนี่ยมันไม่เป็นอะไรหรอกนะ มันก็แค่น้ำนี่ใช่ไหมล่ะนี่ยิงโชว์เลยโอเป้ไปเลยฮ่าฮ่า เอาละเรากลับฝั่งไม่ได้แล้วแหละ เราคงต้องหาความช่วยเหลือจากเรือแถวนี้ละเพราะว่าน้ำมันเราใกล้หมดแล้วล่ะ ก็นะครับก็ สาเหตุที่ผมกลับมาทำเมลอนเพกาเพราะว่าผมไม่รู้จะทำอะไรดีแล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือผมคิดถึงด้วยเพราะว่าไม่ได้ทำคลิปแบบนี้มาประมาณเก้าเดือนกว่าๆแล้วนะ ผมก็เลย มาทำคลิปนี้เป็นคลิปแรกในรอบเก้าเดือนเลยนะ ก็ผมก็คงไม่ค่อยมีไอเดียในการทำคลิปอะไรมากแล้วแหละนะ ก็สวัสดีครับ